วันนี้จะมาให้ดูกันว่าทำไมผมถึงติดการเล่นเกม Forza Horizon ภาคที่ ห้า มาก ๆ เลยนะครับ
Turn around when it is safe to do so.
เกมเนี้ย เป็นเกมแข่งรถใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งครับที่ผมประทับใจมาก ๆ ก็คือเรื่องของ friendly เรื่องของมิตรภาพในเกม รถทุกคันบนท้องถนนคือเพื่อนหมดเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงที่ผมหมายถึง อ่า เหตุการณ์นี้นะครับ ผมกำลังขับรถอยู่บนท้องถนนปกตินี่แหละ ขับช้าๆ ไม่รีบขับแบบรถทั่วไป ขับเล่นจะถ่ายรูปใช่ไหม แล้วผมก็เจอคนคนหนึ่งกำลังจอดอยู่ด้านหน้า ก็เลยสงสัยว่าเขาทำอะไร ผมเลยไปจอดเทียบครับ อ่า เห็นไหมครับ เขาก็บีบแตรทักทายผม ผมก็บีบแตรทักทายกลับ เอาเป็นว่าบีบแตรเกมนี้คือเรารู้กันครับว่าจะจะทำอะไรกัน เห็นไหมครับ <laughs> ทักทายแล้ว ก็ขับรถเล่นกันไปนะครับ ขับไปตามทางเรื่อยๆครับ บางคนเนี่ยอาจจะเจอสังคมที่ว่า อ่า พอเจอกันปุ๊บ ก็ชวนกันไปแข่ง ไปแข่งรถเล่น ไปลง co-op กัน ไปลงตาม map ต่างๆ ทำอีเวนต์ด้วยกัน ก็ ก็ถือว่าเป็นสังคมที่แบบ friendly ยอดเยี่ยมมาก ส่วนอันนี้ผมก็ขับรถเล่นไปเรื่อยๆครับ ขับไปแบบยังไม่มีจุดหมายก็คือ ตอนแรกผมกะว่าจะถ่ายคลิป จะถ่ายคลิปตัว Ferrari คันนี้แบบทำคลิป โฟร์ เค ใช่ไหม แต่ว่าก็เจอเจ้านี่ก่อน ก็ได้ขับรถเล่นกัน แต่ตอนนี้คือเขาเขากำลังจอดทำอะไรอยู่ไม่รู้ ผมก็เลยเข้าไปดู ผมไม่รู้หรอกเขาจอดทำอะไร เขาจะถ่ายรูปหรือว่าอะไร ก็เลยไปจอดข้างๆแบบนี้นะครับ ปรากฏว่า <laughs> เขาเปิดท้ายทำอะไรอยู่ไม่รู้ ไม่รู้กดอะไร ผมกดไม่เป็น เออ เหมือนเขาจะถ่ายรูปเล่น แบบเปิดท้ายรถถ่ายรูปอ่ะ อ่า แล้วผมก็ได้พบบุคคลที่สามครับ เขามาแล้ว เห็นไหมครับ <laughs> นี่คือสังคม friendly ของแท้ครับ มาทักทาย แค่บีบแตรก็รู้ใจ ผมก็เลยโอเค สามคันแล้ว มิตรภาพ รถทุกคันบนถนนคือครอบครัว ก็เรายังไม่รู้นะครับว่าจะทำอะไร มันก็ทักทายอย่างเดียวเลย ผมก็เลยตัดสินใจที่ว่า อ่ะ เดี๋ยวผมนำเอง ขับเล่นไปก่อน แต่ตอนนี้เจ้าหมอนี่ก็มาขับเทียบแบบนี้ โอ้ย มีเบิ้ลเครื่องนะครับ มีเบิ้ลเครื่อง อะไรผมนึกว่าเขาจะแข่งนะ แต่เขาก็ เขาก็ไม่แข่ง เขาก็เนี่ย อยู่ข้างๆผมอย่างเงี้ย ผมก็เลยขับช้าๆไปเรื่อยๆ ไป มันต้องมีคนเปิดครับ เขาถึงจะเล่นกันอ่ะ <laughs> ผมก็เลยเปิดเลย เห็นไหม ผมว่าคันที่เป็น Lamborghini คันนี้เขาน่าจะถ่ายวิดีโออยู่ น่าจะถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอไม่รู้อ่ะ ผมดูจากการขับของเขาอ่ะนะ ก็เลย โอเค ขอให้ได้ซีนสวยๆแล้วกันเพื่อน นี่แหละสังคมที่ผมหมายถึงสังคมของเกมแข่งรถ Forza Horizon ภาคที่ ห้า สังคม friendly ผมประทับใจมากผมชอบอะไรแบบนี้มากเป็นคนที่ชอบโซโล่อยู่แล้วไง พอมาเจออะไรแบบนี้ก็ ว้าวสุดยอด ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มานานมากแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปเล่นตรงสะพานกับทั้งสามคน ทั้งสองคนนั่นแหละ โอเค บ๊ายบาย